สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการเจาะเกาะติดเส้นทางชีวิตการเกษตร EP 11 ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู วิวทิวทัศน์รอบๆ ที่แบบ มี อะไรบ้างอะไรครับ วันนี้เผอิญจะไปซื้อไม้ไผ่ก็จะอาศัยรถของป้าแถวๆนี้ไปไปซื้อของนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรอบๆนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังพามาเที่ยว กำลังเดินทางจะไปซื้อ ไม้ไผ่พี่น้องไผ่เหลืองนี่ครับนี่เป็นสวนอินทผลัมนะครับนี่ ห่างจากไร่ผมมาประมาณสัก500 เมตรอันนั้นจะเป็นภูเขา นะครับ สวนอินทผลัม นี่เขามีสองสวนนะ นี่ครับอินทผลัมเขาห่อๆนะออกลูกแล้วนะครับ จะโรยกันอีกแล้วสวนนี้ก็ไม่เขาไม่ค่อยได้ปลูกอะไรเท่าไหร่ แต่อีกสวนที่ว่าสวยๆไม่ได้ถ่าย หน้าก็จะเป็น อันนี้ก็จะปลูกมัน อะไรต่ออะไรนะครับ นี่ก็แคบ เคยบอกว่าไปทางไผ่เหลืองนะครับ ไม้ไผ่ ฝากติดตามต้นไม้ ทางนี้ไป ไม่ได้หลายทาง อันนี้ต้องเป็นแนวมันเลย นะ อันนี้ก็เป็นพวกหญ้าให้วัวนะพวกหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลอะไรพวกนี้ ในป่าก็มีถนนปูน เนี่ย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นภูเขา นะครับ เขา ไปไหนวะ
ระวัง ถลุกเด้อ
โอ้ว้าว ว้าวว้าว <laughs> นี่ก็ปลูกอ้อยนะอ้อย เนี่ยวิถีชีวิตแบบบ้านๆเขาก็แถวนี้ก็อย่างนี้นะครับ โอ้ดูหลังคายุบเว้ยนะ ตายห่าแล้ว โอ้ครับ นี่ นั่นโชเฟอร์ผม นั่นน่ะขับรถ นี่ครับก็จะเลี้ยวทางโน้นแล้วเป็นภูเขานะ เช้า บรรยากาศได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ แหมบ้านหลังนี้มันช่างบรรยากาศ ใกล้เขาเลย นี่ แม่งมาใกล้เขาเลย
ได้ไหมเนี่ย
นะ
อยากได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาเลย เดี๋ยวมาอยู่นี่พักจะเพาะไก่ชนนะ ใครสนใจก็มาซื้อหาผมได้เลย ขายไม่แพงหรอก สายพันธุ์ดีๆทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ใกล้เลยนี่โอ้โหภูเขา แปลงนี้สวยป่ะ สวยมาก นี่ ถ้าอาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับผมไม่ได้เอาไมค์มา ตอนนี้ก็จะมีกลิ่นหอมๆหน่อยครับเป็นคล้ายๆ <laughs> กลิ่นหอมของขี้หมู ไก่เขาเอาขี้หมูมาใส่อันนี้ก็จะเป็น ที่จัดสรรเหมือนกัน แต่ตรงนี้น่าจะขายหมด นี่ครับสวยงามเลยแต่ตรงนี้ไม่ดี ผมว่านะ ไม่ใช่มันเป็นที่ดินทรายครับวันนั้นผมมาเนี่ย ดินมันสไลด์หมดเลย นี่มันสไลด์หมดเลย โอ้ยใครเลี้ยงม้าวะ เนี่ยมีคนปลูกมะขามเทศมันด้วยนะ เนี่ย เขารู้ว่าคาร์บอยใครสนใจก็ ทำเอาเลยครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่า
ไป
อ๋อนู่นไง ที่ไปซื้อกับข้าวร้านแชมป์ วันนั้นเขา ไปซื้อกับข้าวที่
นี่มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ นู่นน่ะหลังนู่นเขา
นี่พ่อมาเดี๋ยวเรื่อง
มาจากนนทบุรี
เนี่ยเหรอ
อ่า
มากินข้าวอันเนี้ย
กินข้าวยัง นู่นนะมาจากนนทบุรีผมพ่อจำรถคันนู้นได้ มาจากนนท์ น่าประมาณไร่หนึ่งอยู่ ไร่หรือ2 ไร่ 2 ไร่ ก็จำได้อยู่ เนี่ย
เขาเลยนี่หว่า
ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยสไลด์หมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องทำรั้วทำให้ดีเนี่ย ถ้าทำไม่ดีเนี่ยจบเลย เนี่ย
ได้วะ
นี่แค่ฝนตกนะไม่มีน้ำลงจากเขานะ
พ่อหินเนี่ยเหรอ
ใช่
เขาเอาไปเนี่ย
บ้าเอาฝนมาเวลาเขาขุดเนี่ยมันสไลด์น้ำสไลด์หมดเลยเนี่ย
โอ้ย
แถวนี้นะครับถ้าทำไม่แข็งแรงนี่ไปเลยนะบอกไว้เลย
เราเป็นอย่างนี้ปะวะ
เนี่ยดูน้ำนี่
เราเป็นอย่างนี้ปะ
ไม่ ของเราไม่ใช่ทางผ่านน้ำ ก็ คนที่ซื้อที่บางทีจะ ดูว่าสวยอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเนี่ยมันก็สวยนะเนี่ยเช้าๆ แหมบรรยากาศ เนี่ยตรงเนี้ยเขาเรียก วัดหนองไก่เหลืองนะ ที่ตรงนี้จะมีที่จัดสรรเยอะอยู่ เนี่ยแต่ดินมันจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม
แต่สวยมากเลยนะ
เนี่ย แต่สวยครับแต่ว่าเราต้องทำให้ดี ไม่ว่าจะเป็นรั้วหรืออะไรบ้านเบิ้ลนี่ต้อง อย่าไว้ใจแต่ถ้าเป็นด้านน็อกดาวน์ก็ได้อยู่ เอาเท่านี้ก่อนวันนี้ หลายคลิปเหมือนกันนี่ใกล้ๆบ้านผมเลยนะภูเขาลูกนี้แล้วก็วัดหนองไก่เหลืองเนี่ย ภูเขาลูกนี้ก็มีสัตว์ป่าเยอะ เวียดเป็ดไก่อะไรเงี้ยนะยังไงก็ เดี๋ยว ว่ากันใหม่นะ ผม